กลับมาที่บทเรียน พี ดี พี เอ นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ ตัวอย่างนะฮะของบางองค์กรที่ เขาทำการ Implement PDPA ลงไปในองค์กรนะครับ ประสบการณ์ของการเป็นวิทยากร ประสบการณ์การเป็นที่ปรึกษาเรื่อง PDPA เนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่ง ตรงที่มันได้มีโอกาสในการแลกเปลี่ยน กับหลายๆ องค์กรนะครับ หลายๆ ท่าน ที่ได้มีประสบการณ์ตรงกับการ Implement PDPA และเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์แล้วคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ทุกๆ องค์กรที่ กำลังจะ Implement PDPA หรืออยู่ระหว่างดำเนินการ Implement PDPA เนี่ยก็คือเรื่องของ แนวทางในการ Implement นั่นแหละ ว่าจะมีการทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงจะคุ้นชินว่า ผมเองเนี่ยได้แนะนำแนวทางในการ Implement PDPA ในองค์กรต่างๆเนี่ยนะครับไว้ไป แปด ขั้นตอน แต่ละขั้นตอนก็จะมีรายละเอียดย่อยๆ ที่แตกต่างกันไปอยู่บ้างนะครับ คราวนี้ก็อยากจะคุยให้ฟังถึงตัวอย่างของบางองค์กรก็ไม่ขอเอ่ยชื่อก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าโดยจรรยาบรรณของการเป็นที่ปรึกษา มันก็ไม่ควรที่จะเผยแพร่เนาะเพราะว่าเราก็ได้รับคำปรึกษา หรือว่าเราก็มีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ท่านก็ลองฟังดูแล้วเอาไปใช้ประโยชน์นะฮะ สำหรับองค์กรแห่งนี้ เขาเริ่มต้นจากขั้นตอนแรกก็คือเรื่องของการจัดทำนโยบาย และก็แนวทางในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เราเรียกว่าแนวปฏิบัตินะฮะในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อันที่จริงเนี่ย นโยบาย ที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยมีอยู่น่าจะ แค่รายการเดียวเองนะคือนโยบายในการส่งหรือโอนข้อมูลไปต่างประเทศนะครับ ส่วนที่ จะต้องเขียนจริงๆเลยน่าจะเป็นประกาศความเป็นส่วนตัว นะครับ ซึ่งก็จะเขียนแยกกันไปตามกลุ่มของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ หรืออาจจะมีการระบุเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมก็โดยเจตนาที่ต้องการจะแจ้งให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาได้ทราบนะครับเฉพาะเจาะจงไปในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ซึ่งนานวันเข้าเนี่ย ก็จะมี privacy notice หรือว่าประกาศการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือจะเรียกว่าประกาศความเป็นส่วนตัวก็ได้นะครับ มากรายการเพิ่มมากขึ้นตามลำดับนะครับ องค์กรแห่งนี้ เขาดำเนินการในขั้นตอนที่สองก็คือเรื่องของการจัดทำ consent หรือจัดทำ เอกสารจัดทำแนวทางในการ ขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ ก็จะให้สอดคล้องกับตามที่กฎหมายกำหนด ก็จะมีการรวบรวมบรรดากิจกรรมงานอะไรต่างๆนะครับ ที่วิเคราะห์มาได้นะครับ เพื่อเอามา จัดทำเป็นแบบฟอร์มในการขอความยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นพนักงานก็ดี ลูกค้าก็ดี คู่ค้าก็ดี ที่จำเป็นจะต้องใช้ข้อมูล ที่เป็น sensitive data รวมทั้งข้อมูลที่เป็นข้อมูลทั่วไปนี่แหละ แต่ไม่สามารถอ้าง ฐานการประมวลผลอื่นๆนะครับมาเป็นฐานทางกฎหมายสำหรับการที่จะไม่ต้องไปขอความยินยอมได้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามที่เขาจัดทำก็คือทำการประเมินความเสี่ยงอ่ะท่านจะได้ยินคำนี้แล้วนะคือการประเมินความเสี่ยง อันที่จริงเนี่ย การทำการประเมินความเสี่ยงเนี่ย ถ้าตามแนวทางของ จี ดี พี อาร์ เนี่ยมันก็คือเรื่องของการทำการประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะเนาะแต่มันก็ยังไม่มีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนว่าการประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจะดำเนินการอะไรอย่างไรนะครับก็คงจะใช้วิธีการประเมินความเสี่ยงเป็นตัวตั้ง การประเมินความเสี่ยงเนี่ยก็สามารถใช้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ในการประเมินได้เพียงแต่ไม่ต้องไปสนใจเรื่องการประเมินโอกาส มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เนี่ยจะมองในเรื่องของความเสี่ยงและโอกาส นะครับแต่เราก็ดูความเสี่ยงเป็นตัวตั้งความเสี่ยงก็คือผลกระทบด้านลบอะ โอกาสก็คือผลกระทบด้านบวกอะ ซึ่งเราเอาไปคูณกับค่าความถี่ที่ เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะได้ค่าตัวเลขบางอย่างที่เรียกว่า risk parity number ออกมานะครับอันนี้เดี๋ยวหาโอกาสมาคุยในสักครั้งหนึ่งนะครับในรายละเอียดในเรื่องของการประเมินความเสี่ยง เราทำการประเมินความเสี่ยงเพื่ออะไร ผมคิดว่าองค์กรนี้ก็คงจะเหมือนกับองค์กรของทุกๆท่านเนี่ยก็คือเราทำการประเมินความเสี่ยง เพื่อที่จะทำมาตรการ ในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่ให้มีการรั่วไหลหรือว่า ประเมินความเสี่ยงเพื่อจะไปวิเคราะห์แล้วก็ไปกำหนดมาตรการที่เพียงพอในการป้องกันข้อมูลรั่วไหลนั่นเองนะฮะ ขั้นตอนที่สี่เนี่ยองค์กรเขาก็จัดอบรม ให้ทุกๆคนในองค์กรมีความเข้าใจแล้วก็ทราบแนวปฏิบัติที่ถูกต้อง ถ้าเปรียบเทียบกับที่ผมแนะนำนะผมจะแนะนำให้ องค์กรเนี่ยเริ่มต้นจากการฝึกอบรมพนักงานก่อน เพราะเราเองเนี่ย เราก็คงจะต้องเอาพนักงานเนี่ยหรือดึงพนักงานเนี่ยเข้ามามีส่วนในการช่วย ในการวิเคราะห์ งานในการระบุกิจกรรมงานก็ดีในการ เขียนรายละเอียดที่เป็นการเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยการส่งต่อลบทิ้งทำลาย ของข้อมูลส่วนบุคคลที่ส่วนมากก็อยู่ในมือของพนักงานนั่นแหละ นะครับเพราะพนักงานเป็นผู้ปฏิบัติงานเนี่ยถูกต้องไหมฮะ ดังนั้นก็ต้องอบรมให้พนักงานเนี่ยเข้าใจก่อนว่าไอ้กฎหมายเนี่ยมันว่ายังไงแล้วสิ่งที่ต้องดำเนินการเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับมันจะได้ เข้าใจถูกต้องตรงกันว่าวิธีการจะทำอะไรอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นส่วนสำคัญมากนะครับส่วนหนึ่งที่ ก็จะช่วยให้พนักงานเนี่ยมามีส่วนร่วมกับการดำเนิน การต่างๆขององค์กรของเราให้สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่สำคัญมากเลยก็คือการปรับปรุงขั้นตอนการปฏิบัติงาน นะครับถ้าเป็นผมเองเนี่ยผมจะแนะนำให้ทำในขั้นตอนท้ายๆนะฮะ เพราะว่า มันคงต้องจัดการกับเรื่องของการ ทำพวกเอกสารเรื่องต่างๆออกมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้า work instruction มันยังไม่ครบถ้วนเรียบร้อยก็ทำให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาดำเนินการกันในส่วนการปรับปรุงขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ ในขั้นตอนต่อไปขององค์กรอย่างนี้ก็คือขั้นตอนที่ห้านะครับก็จะ แต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า ในตำแหน่งที่ มัน ทำงานคล้ายๆกับเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หากองค์กรเขา ยังไม่ได้ดำเนินการแต่งตั้งเพราะรอดูกฎหมายก่อนว่าจะว่ายังไงนะครับท่านคงจะจำได้ว่าเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็จะมีบทบาทสำคัญเนาะในการที่จะทำตามกฎหมายกฎหมายก็จะกำหนดบทบาทหน้าที่นะครับรับผิดชอบนะของคนที่เป็น เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า Data Protection Officer เนี่ยไว้อยู่หลายอย่างเช่น ให้คำแนะนำทุกคนในองค์กรรวมทั้งผู้รับจ้าง ขององค์กรหรือของ องค์กรที่เราไปร่วมทุนหรืออาจจะเป็นบริษัทในเครือก็ได้นะครับเราก็คอย support ให้ได้นะครับ อันที่สองก็คือตรวจสอบการดำเนินงานขององค์กรนะในด้านการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็ไม่ใช่เฉพาะบริษัทอย่างเดียวก็อาจจะเป็นบริษัทร่วมอาจจะเป็นผู้รับจ้างรวมทั้งการ audit งานอื่นๆด้วยนะครับอันที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการประสานงานและให้ความร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลโดยเฉพาะในกรณีที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับของบริษัทแล้วเกิดปัญหาขึ้นมานะฮะ หน้าที่อันที่ห้าของ ดี พี โอ หรือว่าเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี่คือการรักษาความลับ ของข้อมูลส่วนบุคคลที่ ตัวเองได้ล่วงรู้มานะครับหรือได้จากการปฏิบัติหน้าที่ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยนะครับแล้วหน้าที่อันที่ห้าก็คือการแจ้งเหตุละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลให้แก่สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทราบตามที่กฎหมายกำหนดนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่ การละเมิดดังกล่าวมีความเสี่ยงนะครับที่ จะ ส่งผลกระทบต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในระดับสูงเลยอันนี้ก็ต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบด้วยนะครับเชื่อว่าทุกท่านจะจำได้อยู่แล้วแหละว่าเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรอย่างไรบ้างนะครับ แต่ ถ้ามองในมุมของการ implementation เนาะคนที่เป็นเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็จะไม่ได้ทำหน้าที่แค่นี้หรอกครับก็จะคงทำหน้าที่หลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นการเซตระบบ การไปช่วยหน่วยงานต่างๆที่อาจจะตั้งขึ้นมาใหม่นะครับมาทำให้ comply กับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคือองค์กรเนี่ยคงไม่จ้าง ดี พี โอ ลงมาทำหน้าที่แค่นี้หรอก ไม่ว่าจะเป็นประจำหรือไม่ประจำก็ตามแต่นะฮะแต่หน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยเป็นหน้าที่สำคัญเนาะที่ต้องทำให้บรรลุผลทำให้ลุล่วงไปนั่นเองนะฮะ ถัดไปเนี่ย องค์กรแห่งนี้นะครับเขาก็จะ ทำแบบบันทึกรายการในการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งก็จะต้องทำตามมาตรา สามสิบเก้า เนาะในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลนะครับรวมทั้งก็จะไปจัดทำพวกรายละเอียด ในการที่จะไม่ดำเนินการหรือในการปฏิเสธ คำขอของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล อย่าลืมนะครับว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์นะเขามีสิทธิ์ตามกฎหมายที่ กฎหมายรับรองไว้นะครับรวมแล้วแปดเรื่อง ซึ่งเขาจะแสดงสิทธิ์ของเขาหรือขอใช้สิทธิ์ของเขาในกับองค์กรได้แต่ส่วนของเราจะดำเนินการอะไรอย่างไรหรือไม่เนี่ยนะนั่นก็ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่เราต้องคิดอ่านหาวิธีการนะครับที่จะตอบสนอง แต่สิทธิบางอย่างเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ซีเรียสเนาะเช่นการให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลเขาที่เราจัดเก็บรวบรวมไว้ได้เนี่ยนะเราก็ต้องไปคิดอ่านกันว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีการอะไรอย่างไร ถ้าเป็นพนักงานเนี่ยมันไม่ค่อยมีประเด็นมากหรอกถ้าเป็นลูกค้าคู่ค้าหรือบุคคลภายนอกที่เราจัดเก็บรวบรวมข้อมูลของเขาไว้เราจะทำอะไรยังไงกันดีตรงโจทย์เนี้ยก็น่าคิดสำหรับหลายๆองค์กรนะฮะเอาไว้ถ้ามีประเด็น เรื่องไหนที่น่าสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงกันแล้วกันนะครับ ขั้นตอนที่เจ็ด ขององค์กรแห่งนี้คือเขาก็กำหนดวิธีการยกเลิกเพิกถอนความยินยอม แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของการดำเนินการตามมาตรา เก้าสิบห้า นะครับ ท่านจะจำได้ว่าในมาตรา เก้าสิบห้า เนี่ยก็จะบอกไว้ว่า คือถ้าข้อมูลส่วนบุคคลใดที่เราได้มาก่อนที่กฎหมายจะบังคับใช้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วบริษัทก็สามารถที่จะเก็บรวบรวมและใช้ข้อมูลนั้นได้ตามวัตถุประสงค์เดิมต่อไปนะแต่ก็ต้อง กำหนดวิธีการที่จะยกเลิกเพิกถอนความยินยอมแล้วก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ที่เขาไม่ประสงค์ใช้บริษัทเก็บรวบรวมและใช้ข้อมูลต่อไปแจ้งยกเลิก การให้ความยินยอมของเขาได้นะครับ การเปิดเผย ใดๆ กับข้อมูลส่วนบุคคลที่มีก่อนที่กฎหมายจะกำหนดไว้เนี่ยนะครับ จะต้องขอความยินยอมก่อนอันนี้คือตามหลักกฎหมายนะเว้นแต่ว่าจะเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา ยี่สิบสี่ ตามมาตรา ยี่สิบหก นะครับก็คือมีฐานทางกฎหมายในการประมวลผลข้อมูลอ้างอิงนะครับอย่างไรก็ตาม ถ้าเราเก็บรวบรวมเราเราใช้เราเปิดเผยตามเดิมเนี่ยตามปกติตามวัตถุประสงค์เดิมเนี่ยมันก็ไม่มีประเด็นอะไรที่ต้องไปขอความยินยอมใหม่ นะครับแต่ว่าถ้า มันมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ เราคิดว่าเราจะทำในอนาคตแล้วเราคงจะต้องขอความยอมก็ถือโอกาสขอความยอมไว้เลยก็แล้วกัน อันนี้จริงๆแล้วโดยโดยคำแนะนำส่วนตัวนะก็อยากแนะนำให้องค์กรต่างๆเนี่ย จัดการขอความยินยอม ในการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานไว้เลยก็แล้วกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่า เราเองเนี่ยอาจจะตกหล่น ไปในบางเรื่องเนาะตั้งแต่ของเดิมอ่ะอันที่จริงแล้วเนี่ยท่านต้องแยก เรื่องออกเป็นสองกรณีนะ กรณีแรกก็คือเราเคยขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาไว้แล้ว เราก็คงยังใช้ได้ต่อไปเพราะเขาให้เคยให้ความยินยอมมาแล้วถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าอันไหนที่เรายังไม่เคยขอความยินยอมไว้แล้วเนี่ย จะถือว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาให้ความยินยอมเราเลยเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะใช่เนาะมันไม่น่าจะถูกต้อง นะครับดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราทำการประกาศให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบ ตามที่เราจะต้องทำตามมาตรา เก้าสิบห้า เนี่ย นะครับก็ขอความยินยอมไว้เลยก็แล้วกัน แต่ก็ต้องมาลิสต์ดูว่า ความยินยอมอันไหนที่เราเคยขอไว้แล้วแล้วเราได้รับมาแล้วอะนะครับเราก็เอามาเปรียบเทียบกันดู ก็เลยแนะนำให้องค์กรต่างๆเนี่ยนะครับเวลาที่จะทำตามมาตรา เก้าสิบห้า เนี่ยก็ปัดฝุ่นกันเลยทีเดียว ก็จับพนักงานหรือให้พนักงานเนี่ยเซ็นให้ความยินยอมไปทีเดียวเลย นะครับ ก็จะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่สำคัญมากที่ต้องทำเลยก็คือเรื่องของการแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบตามมาตรา ยี่สิบสาม คือจะขอความยอมเขาในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกวัตถุประสงค์ไว้ให้ชัดเจนถูกต้องไหมครับ คือต้องแจ้งไว้เป็น privacy notice นะ นอกเหนือจากนี้ในมาตรา สิบเก้า ก็กำหนดไว้อยู่แล้วว่า คือในการขอความยอมก็ต้องแจ้งวัตถุประสงค์ ของการขอความยอมประกอบไปด้วยนะครับ ก็จะชัดเจนนะครับ อันที่ แปด ที่เป็นเคสขององค์กรแห่งนี้คือเขาก็ จะจัดให้มีระบบ มีแนวปฏิบัติในการยื่นคำร้องขอ เข้าถึงขอยกเลิกและสิทธิ์อื่นๆตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งก็จะต้อง เปิดเผยและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับพนักงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบเนาะว่าจะต้องจัดการกับสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเขามี แปด อย่างเนาะก็ได้แก่สิทธิในการได้รับแจ้งข้อมูลนะครับสิทธิในการเพิกถอนความยินยอม สิทธิในการเข้าถึงข้อมูลของเขา สิทธิในการแก้ไขข้อมูล ขอโอนข้อมูล สิทธิในการคัดค้าน การระงับใช้ ข้อมูลนะครับ แล้วก็การขอให้ลบหรือทำลายข้อมูลนะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิ แปด อย่างของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่จะดำเนินการ อย่างไรก็ตาม แปด ขั้นตอนที่บอกไปเนี่ย ก็ไม่ได้บอกว่าจะผิดหรือถูกนะ จะครบถ้วนหรือไม่ครบ ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ถ้าให้ท่านได้ ลองนำไป ใคร่ครวญนำไปเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการที่จะไป ปรับให้ สอดคล้องกับ องค์กรของเราเนาะว่าเราจะ implement PDPA อย่างไรบ้าง นะครับ เชื่อว่าใน อี พี นี้ก็จะได้ประโยชน์นะครับ ก็จะพยายาม นำเสนอแง่มุมอื่นๆประกอบด้วยในแต่ละ ขั้นตอนของการ implement PDPA ขององค์กรตัวอย่างที่เล่าให้ฟัง